ขอเจริญพรนะ ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านนะ นั่งตามสบายนะ มื้อนี้เป็นวันพระนะ เป็นวันพระที่10นะกันยายน2565นะมันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาของผู้ที่มีศรัทธา นะในคำสอนของพระพุทธเจ้า นะก็จะมาใคร่ครวญก็จะมาศึกษา นะเกี่ยวกับคำสอนของพระองค์ นะศาสนาที่พระองค์นะทรงตั้งขึ้นมาเนี่ยมีไว้เพื่อหยัง พระองค์ต้องการบอกอีหยัง นะอันนี้มันก็จะเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องมาศึกษา นะคนใดที่ต้องการศึกษา นะเกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อรู้เมื่อเข้าใจ นะในคำสอนของพระองค์แล้วเนี่ย ก็จะนำไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์ คำสอนของพระองค์เนี่ย นะมีจุดมุ่งหมายในการ ดับทุกข์ เฮ็ดจั่งใดจะพ้นจากทุกข์ไปได้ ไอ้คำว่าทุกข์เนี่ย นะมันบ่ได้อยู่กับนะบุคคลอื่นนะ แต่มันอยู่กับพวกเรานี่แหละ อยู่กับสัตว์โลก ตราบใดที่ยังมีการเกิดขึ้นมาก็ยังมีทุกข์อยู่ นะการศึกษาธรรมะ มันก็เปรียบเสมือนการศึกษาตนเอง นะศึกษากายศึกษาใจของตนเอง เอ๊ะทำไมกายถึงทุกข์ทำไมใจถึงทุกข์ เอ๊ะทำไม บุคคลคนนั้นจึงบ่ทุกข์แต่เป็นอย่างฉันจึงทุกข์ เมื่อโยมนำมาเปรียบเทียบโยมจะเห็นแล้วว่า ตัวที่ทำให้เป็นทุกข์นั่นก็คือจิต นะจิตที่มันมีความหลง จิตที่มันมีความโกรธมีความเกลียดมีความริษยาอาฆาตพยาบาท จิตดวงใดที่มันมีสิ่งเหล่านี้มาก มันก็ทุกข์มาก จิตดวงใดที่มันบ่มีสิ่งนี้เลยหรือมันมีสิ่งนี้หน่อย ก็ทุกข์หน่อย เหมือนกับจิตของนักบวช กับจิตของคฤหัสถ์จิตของญาติโยมเนี่ยมันต่างกัน จิตของนักบวชเนี่ยบ่มีหยังนะท่านฝึกตัดผัสสะออก อยู่กับสมาธิอยู่กับการเจริญจิตตภาวนาของท่าน จิตของท่านจึงเบา จิตของท่านจึงสงบ ส่วนจิตของคฤหัสถ์นั้นเป็นจิตที่เร่าร้อน ร้อนเพราะหยังนะ ร้อนเพราะความโกรธความเกลียด นะความอยากต่างๆมันเผาลนจิต มันจึงทำให้จิตนี่เร่าร้อน เวลาคนใดต้องการดับความเร่าร้อนเนี่ย ก็เพียงแค่ ปล่อยวางมันออกไป บ่ยึดบ่นึกบ่เอา นะถ้าท่านไปในสำนัก เข้ามาในสำนักของ นะผู้ปฏิบัติเนี่ย นะท่านจะสอนให้เฮาเนี่ยปล่อยวาง บ่ให้ไปคิดถึงเรื่องทางบ้าน บ่ให้ไปคิดถึงเรื่องการงาน แต่ท่านจะสอนให้พวกเราเนี่ยมีสติอยู่กับปัจจุบัน ให้ดูตนเอง เมื่อดูตนเองแล้วได้อีหยัง บางคนก็มานั่งดู หวังว่าจะเอาหวังว่าจะได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วบ่แม่น ท่านนี่ศึกษาดูตนเองนะปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันทุกขณะทุกขณะเนี่ย เอ๊ะทำไมจึงทุกข์ อ๋อทุกข์เพราะความคิด เอาความคิดมาจากหยัง นี่ท่านสอนนะสอนให้เฮาดูต้นเหตุ ดูสมุทัยดูเหตุ ที่ในจิตเป็นทุกข์ เมื่อโยมก็ค่อยวางออกวางออกแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย จิตของโยมเนี่ยมันจะเบา มันก็โยมมานั่งบ่คิดอีหยังอ่ะ นะคนบางคนเนี่ยมันคิดอยู่ตลอดเวลานะมันจะเป็นบ้าตายเพราะความคิดนะ บางคนก็จนได้กินยาระงับประสาทไว้อะนะบางคนก็ต้องไปหาหมอนะ เพราะว่าจิตมันปรุงอย่างรวดเร็วแล้วมันตามบ่ทัน มันคิดหลายเว้าง่ายซะ ที่นี่พอได้มานั่งสมาธินะพระองค์บอกว่าเนี่ย บ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย ให้ดูสักอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันบ่ซับซ้อน เช่นนะจะดูลมหายใจก็ได้ นั่งเบิ่งลมหายใจเจ้าของนี่ล่ะเข้าออกเข้าออกนะ หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้นี่ ท่านเรียกว่าอานาปานสติมีสติในการดูลมหายใจเข้าออก หรือ จะเลื่อนความตายนะพอนึกถึงความตายเนี่ย มันปล่อยวางทั้งเบิดนะจักสิดิ้นไปเพื่อหยัง จักสิอยากไปเพื่อหยัง จักสิสนองไปเพื่อหยังในเมื่อ นะเมื่อความตายเข้ามาถึงเรามันบ่มีผู้ใดใดอีหยังทั้งสิ้น มันเป็นของว่างเปล่า เนี่ย เมื่อพวกเรามา ศึกษามาพิจารณาดู พวกเราก็จะเห็นเลยว่าโอ้นี่คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ผู้ใดนำน้อมเข้ามาใส่ตัวน้อมเข้ามาปฏิบัติเนี่ยมันจะเย็นนะ มันเย็นมันปราศจากทุกข์ ยิ่งคนใดที่ศึกษาให้มันละเอียดมากขึ้นตอนนั้นเนี่ย มันจะมองเห็นเลยว่า ปรากฏการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันบ่มีความรู้สึกว่ามันเป็นเราเลย เหมือนกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อวีระเนี่ยท่านสอนให้เฮาเนี่ยอย่ามีเราในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ตราบใดที่ยังมีความรู้สึกว่าเป็นเราเป็นเราอยู่เนี่ย มันก็ยังเป็นภพเป็นชาติอยู่ แต่ท่านพยายามสอนเนี่ยเราเนี่ยมองเห็นเป็นเพียงกิริยาของ รูปนาม เป็นเพียงปรากฏการณ์ของการเกิดดับ สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ นะเป็นเรื่องธรรมดา นี่ แต่คนส่วนมากเวลาเฮ็ดอีหยังเนี่ย มันบ่ได้คิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยนะเป็นสิ่งที่เกิดดับ แต่มันจะคิดว่าสิ่งนั้นน่ะเป็นเรา แม้กระทั่งความคิดมันก็ว่าความคิดเรานะ เมื่อมองว่าความคิดนั้นเป็นของเราแล้วเป็นจั่งใด มันก็ยึดมั่นว่านั่นเป็นอัตตาตัวตน เราล่ะเป็นคนคิดเราล่ะเป็นคนกระทำเราล่ะในอดีต เราล่ะเป็นคนรู้สึก ไอ้ความเป็นเราเป็นเรานี่แหละ พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าเนี่ย มันเป็นตัวสร้างภพสร้างชาติ อุปาทานขันธ์ ทั้งห้านั่นแหละเป็นตัวทุกข์ เฮ็ดจั่งใดมันจะบ่ยึดล่ะ เฮ็ดจั่งใดมันจะว่างล่ะจิต ตรงนี้แหละมันจึงจะต้องอาศัยความภาคเพียรอาศัยความพยายาม ในการสังเกตในการมีสติ ระลึกรู้ดูตัวเอง ยิ่งเฮาบ่ถอดถอน สิ่งที่มันโง่มันหลงออกจากจิตเนี่ยนะ จิตมันก็จะสร้างภพสร้างชาติไอ้บ่มีที่สิ้นสุด ยิ่งคนใดมาปฏิบัตินะพยายามขยันในการดูตนเอง คนนั้นก็จะเห็นสิ่งอัศจรรย์ โอ้ความสุขเนี่ย บ่ต้องไปหากับบุคคลอื่นเลย <coughs> บ่ต้องให้คนอื่นมาทำให้เฮามีความสุขดอก เช่นสัตว์โลกเนี่ย เขาชอบอาศัย ความสุขจากอย่างอื่นน่ะ อามิสสุข สุขที่เกิดจากการอิงอย่างอื่นเช่นการดูการเห็น การกินการเสพอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าอามิสสุข ต้องได้ดูจึงจะมีความสุขต้องมีคนมาร้องให้ฟังจึงจะมีความสุข จึงได้จนได้กินจึงจะมีความสุข อันนี้มันเป็นความสุข แบบสัตว์โลกที่เขาต้องแสวงหากัน แต่ในความเป็นจริงแล้วความสุขในที่แท้จริงนะ มันคือการความสุขที่เกิดจากการเอากิเลสออก เหมือนกับคนที่นั่งสมาธิได้อะ คนที่ชอบเจริญในการทำสมาธิเนี่ย ถ้านั่งแล้วมีความทุกข์เขาบ่อยากนั่งนะ แต่เมื่อเขานั่งแล้วเขามีความสุขจิตมันเบิกบานมันอยากนั่งนะ เหมือนกับจับเด็กน้อยเนี่ยเอาจับเด็กน้อยกับจับผู้เฒ่ามานั่งสมาธิเนี่ยเอา ผู้เฒ่านั่งสมาธิมีความสุขแล้วยิ่งนั่งจิตยิ่งเบิกบานยิ่งนั่งยิ่งสงบ เด็กน้อยวัยรุ่นยิ่งนั่งยิ่งเป็นทุกข์ยิ่งกระวนกระวาย เพราะจิตมันมีตัณหามันมีความอยากมาก จิตมันมีความดิ้นรนมาก เมื่อจิตมันมีความอยาก มันมีความดิ้นรนมาก มันก็อยู่เฉยๆบ่ได้ละบัดนี้ เมื่อมันอยู่เฉยๆบ่ได้มันเป็นจังได จิตเมื่อมันอยู่เฉยๆบ่ได้บัดนี้มันก็ดิ้นแบบนั้นบัดนี้ตาม อารมณ์ตามผัสสะต่างๆไปละนั่งบ่ได้แล้วบัดนี้ เหมือนนั่งแล้วมันเป็นทุกข์อ่ะ แต่ที่นี่บัดนี้ลองดูนะคนที่เขาเห็นอานิสงส์ของการเจริญสมาธิเจริญ ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้ อย่างขั้นต่ำก็ไปเกิดเป็นพระพรหมอ่ะ ต่ำสุดๆก็ไปเกิดเป็นเทวดาน่ะ ยิ่งนั่งสมาธิได้นะโอ้มีความสุขนะนึกถึงภาพเจ้าของจะละสังขารนี้ออกไป ไปเกิดเป็นพระพรหมนะ ถ้าโชคดีแน่นะ ปฏิบัติถูกทางนะดับกิเลสได้นะบรรลุเป็นอรหันต์นะ เข้านิพพานเลย นิพพานเนี่ยโยมอย่าคิดว่าได้ตอนตายนะ นิพพานเนี่ยมันได้ตั้งแต่ตอนเป็น เมื่อก่อนเนี่ยอาตมาบ่เข้าใจ ในคำว่าพระนิพพาน นิพพานคิดว่าเป็นสถานที่ ที่บ่มีตัวตนแล้ว แต่เมื่อจนกระทั่งนะ อาตมามาเอะใจกับคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิระ นะหลวงพ่อวิระเนี่ยมาเปิดปัญญาให้ เพราะว่ามันบ่มีไผมาคอยกระตุ้นว่าเรื่องนิพพานเลย เพราะทุกคนคิดว่านิพพานคือหยัง นิพพานคือสถานที่ที่บ่มีตัวตนแม่นบ่ ที่นี่หลวงพ่อท่านมาอธิบายให้เฮานี่เห็นภาพ หลวงพ่อบอกว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ในนิพพาน แต่ยังมีชีวิตอยู่ นี่สังเกตบ่บัดนี้ อ้าว ไหนบอกว่านิพพานเนี่ยมันว่างว่าแม่นหรือ เนี่ยมันก็ทำลายไอ้ความโง่ความหลงตรงนี้ไปได้แล้วนะ เมื่อเฮามาพิจารณาดูอ้าวจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นคำถามที่มีคำตอบอย่างชัดเจนแต่คนบ่ เอะใจ แต่กลับกลัวพระนิพพานน่ะ เหมือนกับพระอรหันตสาวก ถามว่าเพิ่นได้นิพพานตอนไหนเพิ่นได้นิพพานตอนเป็น ยังมีสรีระร่างกายนะแต่ว่าเพิ่นได้นิพพานแล้วนะ จิตของเพิ่นว่างแล้วจิตของเพิ่นมีแต่ความสุขล้วนๆแล้ว บ่มีความทุกข์ เข้ามาเจือปนในจิตของเพิ่นละ ถึงกายมันจะทุกข์มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าไอ้ก้อนกายเนี่ยมันเป็นก้อนทุกข์มันเป็นตัวทุกข์ นะพระอรหันต์รูปใดรูปใดเพิ่นก็ว่าไอ้ก้อนกายขันธ์ทั้งห้าเนี่ยเป็นทุกข์ เพิ่นบ่ได้ว่าก้อนกายมันเป็นสุข มีความร้อนความเย็นความหิวกระหายนี่เป็นเรื่องธรรมดา นะแต่จิตของเพิ่นเนี่ยปราศจากกิเลสแล้วนะนิพพานแล้วนะ นิพพานจึงแปลหมายเข้ามา จิตที่มันปราศจากกิเลส บ่แม่นหมายความว่าว่าง นี่พอชัดเจนบ่บัดนี้เห็นภาพชัดเจนบ่ ชัดเจนนะสิเอาชัดเจนปานใดอีกแต่พวกเราเนี่ยมันอาศัยความคิดเข้ามากางกัน เอามาปรุงแต่งเอามาบดมาบังจึงกลัวเข้ามาพระนิพพานไปเสีย เวลาให้ปฏิบัติธรรมก็บ่อยากไปนิพพานละเพราะหยังเพราะกลัวจะบ่มีตัวตน แต่ถ้าเกิดย้อนมองดูนะพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกครูบาอาจารย์ ถ้าเป็นยุคสมัยเนี่ยก็คือพระคุณเจ้าที่ท่านปฏิบัติได้จนจิตของท่านเนี่ย หมดกิเลสแล้วณยุคปัจจุบันยังมีนะพระอรหันต์นะ พระคุณเจ้าที่ท่านปฏิบัติจนท่านได้เป็นอรหันต์แล้วเพราะท่านอาศัยศรัทธาอาศัยความเชื่อเนี่ย นะ ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ปฏิบัตินะจนท่านเบิดกิเลสแล้วแต่ท่านบ่อวด บ่มาแสดงตัวว่าโอ้ผมนี่เป็นอรหันต์เด้อ ฉันเป็นอรหันต์รูปนั่นเป็นอรหันต์เพิ่น บ่มาพยากรณ์ผู้ใดทั้งสิ้น แต่ เพิ่นก็อธิบายให้เฮาเนี่ยได้เข้าใจว่านะ เอาดู ให้ศึกษาดูเนี่ยคำสอนพระเจ้ามีจริง เห็นบ่เพิ่นอรหันต์นะเป็นอรหันต์ปุ๊บแต่ท่านก็ยังมีธาตุขันธ์ จิตของเพิ่นบ่เป็นทุกข์ธาตุขันธ์ก็ยังปกติยังกินยัง ฉันปกติ นะแต่จิตบ่ทุกข์แล้ว นี่แหละโยมนะโยมจะได้กลัวไปเลย การปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่าไปแบ่งแยกอย่าไปถือกิเลสมันตัว บางครั้งเนี่ยก็ต้องอาศัยความดุดันอาศัยความเกลียวกราด ในการข่มจิต เหมือนกับจิตมันบ่ยอมลงนะเอา มีแต่ฟุ้งซ่านมีแต่ความอาฆาตมีแต่ความพยาบาทมีแต่ความเร่าร้อนเนี่ย เฮ็ดจังได ถ้าเป็นอาตมานะบ่โยมนะอาตมาบอกมันตายนะ บ่ได้บอกคนอื่นตายนะ บ่ได้บอกคนที่เฮาเกลียดนี่ตายนะบ่ได้บอกให้คนอื่น ที่เฮาบ่ชอบใจนี่ตายนะ แต่บอกกิเลส ในใจเจ้าของนะให้มันตาย อาตมาบอกจังใดนะโยมมันอาจจะขวานผ่าซากแน่ มันอาจจะตรงแน่นะ เครียดหลายน้อยใจหลายบ่ได้ดังใจหลายตายซะครูบาว่า บอกเจ้าของนั่นน่ะตายซะ มันบ่ถือใจหลายก็ตายซะ พอบอกมันตายมันเงียบโยมบัดนี้มันย้านตาย พอเฮาบ่สนองกิเลสตัณหามันเนี่ย พอเฮาบ่ทำตามมันเนี่ย มันอยากไปสิ่งนั้นมันอยากทำสิ่งนี้เอาบ่ได้ดังใจตายซะครูบาบอก ตายซะมันค่อยจบซะ ให้มันบ่ต้องอยู่นำกันดอก คันอยู่นำกันแล้วมันมีแต่เอาแต่ใจมันบ่ฟัง บอกให้อุเบกขาบอกให้อยู่เงียบๆบ่อยู่นะ ดิ้นหน้าดิ้นหลังเดี๋ยวคิดไปหาคนนั้นเดี๋ยวปรุงแต่งไปหาคนนี้นะ มีแต่บอกมันตายเท่านั้นแหละโยม บอกมันตายปุ๊บเนี่ยมันเป็นกรรมฐานชนิดหนึ่งในการ แก้กิเลสของอาตมานะ เนี่ยแต่มันเหมาะสำหรับอาตมาดอกมันอาจจะบ่เหมาะสำหรับ นะใครบางคนนะมันก็แล้วแต่จริตนิสัย ของแต่ละบุคคลในการแก้กิเลส เมื่อหากลอุบายต่างๆ มากดมาข่มแล้วมันบ่ฟัง มันเอาบ่อยู่ มีแต่สิเอาอย่างเดียวมีแต่สิไปอย่างเดียวจิต บ่ยอมรวมลงในธรรมะ ฟุ้งซ่านคิดนั่นคิดนี่ปรุงแต่งไป อาตมาก็มีไม้เด็ดก็คือนี่แหละบอกมันตายซะ เพราะเฮาวิ่งตามจิตใจเฮาเนี่ย มันวิ่งเท่าใดมันยิ่งเหนื่อย ทำตามใจเท่าใดยิ่งเหนื่อยทำตามใจเท่าใดยิ่งเหลิง ยิ่งได้โอกาสยิ่งได้อำนาจ เห็นเฮาประคบประงมแน่เนี่ยโอ้ยมันโลดโผนขนาดใดจิตเนี่ยนะ พอมาจับมาปฏิบัติธรรมจับมานั่งสมาธินี่มันบ่อยากปฏิบัตินะ มันมีแต่อยากไปอยากดูอยากเห็นอยากได้ยินอยากได้ฟัง เรื่องราวต่างๆเอามาหลอกมาล่อ นะเป็นอาสวะ นะตกหมักหมมอยู่ในจิตเฮาเนี่ย มันดีแล้วหรือนี่ ย้อนมองดูนะประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะกว่าพระองค์จะได้ นะตรัสรู้ขึ้นมาบนโลกนี่เป็นของยากขนาดใด มันเป็นของยากขนาดไหนโยมคิดเบิ่งเอาโลดนะ เกิดมาชาตินี้แล้วเนี่ย พอเฮาได้มาเจอในคำสอนของพระองค์แล้วเนี่ย แทนที่เฮาจะน้อมเข้ามาใส่ตัวโอปนยิโกเนี่ย คือการน้อมเข้ามาใส่ตัวนำมาปฏิบัติ ว่ามันยากขนาดใด กว่าจะได้เกิดขึ้นมานะท่านในยุคท่านในสมัยของคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันดีบ่โยมว่าเอา มันดีส่ำใดเฮาเนี่ย แต่คนบางคนเนี่ย เกิดใน ท่านในสมัยยุคสมัยคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ยังทรงมีอยู่เนี่ยแต่เขาบ่สนใจ นี่แหละเขาพลาดขุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่แล้ว เขาเรียกว่าพลาดสิ่งที่มันประเสริฐที่สุด พลาดสิ่งที่มันประเสริฐก็คือรัตนตรัย นะแก้วอันประเสริฐนะรัตนะก็คือแก้วนะ ไตรก็คือสามแก้วอันประเสริฐมีอยู่สามอย่าง นั่นคือพระพุทธ พระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ นี่เขาพลาดโอกาสนะ เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยอาตมาก็ได้พิจารณาธรรมะ นะเกี่ยวกับกิเลสของทางโลกเขา ที่เขาลงเป็นข่าวนั่นแหละอาตมาก็เอามาเล่าให้ฟัง โอ้อาตมาบ่น่าเชื่อนะ ข่าวเอียงก็เขาเอิ้นเสียพันล้านบ่ โอ้เจ้าของมีเงินตั้งหลาย มาตายย้อนผู้หญิงคนเดียว โยว่าน่าขำบ่ จะว่าเป็นเมียก็บ่แม่นจะว่าเป็น แฟนก็แม่นก็เอิ้นหยังเป็นกิ๊กเป็นกักไป มาตายก็แม่นอาตมาต้องใส่คำ หยาบๆเนี่ย มาตายเพราะหญิงแผดสยาคนเดียว เอาเป็นหยังคือใส่คำว่าหญิงแผดสยาคนเดียว เพราะหญิงคนนั้น มักมากในกาม แต่ของมีแฟนอยู่แล้วก็ไปหาหลอกล่อเด็กน้อยมา เอาเด็กน้อยมานอนนำนะ ผู้หญิงคนนั้นก็อายุ 40 ถ้าแม่นเป็นสาวก็คือสาวเฒ่าแล้วล่ะ นะ เด็กน้อยก็อายุ 20 กว่าๆ 25 26 หรือเท่าใดนี่แหละ ประมาณ หรือ 30 นี่แหละ ประมาณนี่แหละ สุดท้ายไอ้เสี่ยคนนี้ก็สะกดรอยกิ๊กเจ้าของมา มาเจออยู่รีสอร์ท ไอ้คนนั้นนอนอาบน้ำอยู่ในอ่าง เอาปืนมายิงเขาตาย นะ โยมเบิ่งเอาโลดนะ คนที่บ่มีปัญญาเนี่ย ลุ่มหลงในกามคุณทั้งห้า ยอมทำวิบากกรรมได้นะ พลาดจากโอกาสที่จะได้สร้างบุญสร้างกุศลไปแล้ว นะ วัดบ่เข้า พระเจ้าบ่นบ พระเจ้าบ่นับถือ บ่มีหิริ บ่มีโอตตัปปะ บ่มีความละอายและเกรงกลัวต่อบาป สุดท้ายก็รู้อำนาจของความโกรธ รู้อำนาจของความหลง สร้างวิบากกรรมเพราะหญิงคนเดียว เป็นจั่งใดบัดนี้ เจ้าของมีเงินอยู่นี่ ต้องไปติดคุก ออกจากคุกมาแล้วก็ได้ตราหน้าว่าเป็นฆาตกร พอไปเปิดเบิ่งประวัติเนี่ย มันเคยฆ่าคนมาแล้วหลายคนเขาเว้า นี่ อาตมาก็บ่รู้มันจริงบ่จริงละ แต่ข่าวเขาก็พูดออกมาเช่นนั้นแหละ อาตมาก็นำมาเป็นธรรมะสอนญาติโยม โยมจงดูเอาเถิด จิตของเราเนี่ย ถ้าเฮาตั้งจิตไว้ในทางที่ผิด บ่มีศาสนานะ บ่มีความเชื่อในการเหนี่ยวรั้งจิตใจของเราเนี่ย มันจะรู้อำนาจของโทสะ รู้อำนาจของความหลงได้ โกรธขึ้นมาฆ่าผู้ใดก็ได้ ฆ่าพระก็ได้ ฆ่าคนอื่นก็ได้ ถ้าแม่นเป็นอาตมานะบ่ อาตมาจะใส่พานถวายให้คนอื่นไปโลด อาตมาจะไปหาเอาคนใหม่ คนที่เขาพร้อม คนที่เขามีศีลมีธรรม ถ้าครองเรือนนะ อาตมาจะบ่ไปทุ่มเทกับผู้หญิงคนนั้นหรอก โอ้ มีเงินตั้งพันล้านน่ะ นะ แต่งเมียได้จักกี่คนล่ะ โยมว่าเอา โอ้ แต่งเมียได้เป็นร้อยคน เป็นพันคนพุ้น คันจะไปขอเขาดีๆ นะ แต่นี่ก็ยังเลือกนะ เลือกที่จะทำตามจิตใจของตนเอง นี่แหละ เพิ่นจึงว่าเนี่ย จิตใดนะ จิตที่มันบ่ได้สัมมาทิฏฐิ ที่มันตั้งไว้ผิดเนี่ย มันมีความเห็นผิดเนี่ย มันทำให้ตัวเองตกนรกได้ เหมือนกับโยมเนี่ย ถ้าโยมเอาจิตไปยึดมั่นในข้าวของ ไปยึดมั่นในลูก ในเมีย ในทรัพย์สมบัติ มันจะนำโยมไปตกสู่ที่ต่ำทันทีเลย เหมือนกับโยมไปยึดในทรัพย์สมบัติว่าต้องมีเงินมากๆ คันบ่มีเงินแล้วอยู่บ่ได้ ถ้าโยมไปยึดมั่นในเงินเมื่อใดปุ๊บ โยมทุกข์ทันทีเลย นะ ถ้าโยมบอกว่าเอาฉันบ่ยึดมั่นในเงินละ ฉันพร้อมที่จะปล่อยวางละ เงินทองก็มีบ่หลายดอกมีเงินบ่หลายไร่นาสาโทก็บ่มี ถ้าเป็นผู้ใช้ก็ตัดสินใจนะออกบวชซะ บ่ยึดมั่นในเงินนะนึกถึงพระ นะนึกถึงพระเพิ่นบ่มีเงินบ่มีทองเพิ่นก็ยังอยู่ได้ เพิ่นอาศัย อาหารชาวบ้านนะที่เขาใส่บาตรเนี่ย กินเพื่อนะ ประทังชีวิต เพิ่นก็ยังอยู่ได้ไอ้เราเนี่ย นะกับมีตีนมีมือเป็นคนเหมือนกันกับเพิ่น กับนักบวชเป็นหยังเราคืออยู่บ่ได้ มันต่างกันตรงไหนอ๋อมันต่างกันตรงที่ความคิด ความคิดใดก็ตามที่มันเป็นไปเพื่อการยึดเนี่ย มันก็จะนำมาถึงทุกข์นั่นแหละ ขนาดนักบวชนะโยมนะนักบวชบางรูปเนี่ย ท่านบ่ได้บวชเข้ามาเพื่อหาเงินหาทองนะท่านบ่ได้บวชสมาเพื่อ แสวงหาลาภสักการะต่างๆ แต่สิ่งเหล่านั้นก็กลับเกิดขึ้นมาเองนะ โยมเบิ่งสิ่งเอาเถอะสิ่งอัศจรรย์นะไอ้คนอยากได้อยากหานี่หาเกือบตายนะ แต่บ่ได้แต่บ่รวยนะเอาดูพระนะ พระวัดใดล่ะรวยเหรอ พระวัดใดรวยไม่ใช่น้อย อย่าว่าวัดป่าศรีจันทร์เด้อบ่แม่นเด้อ วัดอีหยังล่ะที่มันรวยดังๆที่ว่ามีเงินจากพันล้านก็เนาะ อาตมาบ่เอ่ยนามก็แล้วกันนะเอาดูเอา ไอ้พวกเฮาเนี่ยหากินตั้งแต่ออกจากท้องมารดา จนสิฮอดมื้อตายแล้วเนี่ยบางคน60 70แล้ว เอารวยสู่วัดได้บ่เอา ไปเบิ่งเงินในบัญชีของพระคุณเจ้าดู โอ้ยเป็นพันล้านเป็นร้อยล้านก็มีแต่ละรูป30ล้าน40ล้านก็มี เอาดูนะ ทั้งที่พวกท่านเหล่านั้นก็แสวงหา การหลุดพ้น แต่พวกท่านเหล่านั้นก็ ยังมีลาภสักการะเกิดขึ้น แต่บัดนี้ พวกท่านเหล่านั้นเนี่ยเอายกตัวอย่างเนอะเอา เหมือนกับวัดป่าบ้านตาดเนี่ย เหมือนกับหลวงตาเนี่ย ท่านออกบวชท่านบ่ได้ออกบวชเพื่อ แสวงหาลาภสักการะ ท่านออกบวชเพื่อดับทุกข์นะจน นะหลวงตาเนี่ยบรรลุนะไปก็มีญาติโยมเนี่ยเอาลาภสักการะไปให้ท่าน ไปแต่งตั้งท่าน ไปยกยอสรรเสริญท่าน นะแต่เพิ่นก็บ่ได้ลง บ่ได้ลุ่มหลง นะในคำสอน นะ ของพระพุทธเจ้านะบ่ได้ลุ่มหลงในทางโลกเลย นะกลับถือเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัย นะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเช่น นะพระพุทธเจ้าสอนบ่ให้ติดยึดในลาภสักการะท่านก็จาคะสละออกไป ช่วยเหลืออนุเคราะห์สงเคราะห์คนอื่นไป นี่ดูเอา นี่แหละอาตมาจึงพยายามอธิบายให้ญาติโยมได้เข้าใจ นะเกี่ยวกับการปฏิบัติ วัดวาศาสนาเนี่ย คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยบ่ได้มันมุ่งหวังให้พวกเราเนี่ย เขามาสนองกิเลสกัน แต่มุ่งหวังเพื่อให้ละ คนใดที่มาใส่วัด ถือประเภทเนี่ย รู้จักวัดรู้จักศาสนาเนี่ยเขาจะรู้ว่าวัดเนี่ย มีไว้เพื่อหยัง ศาสนามีไว้เพื่อหยัง นะศาสนามีสอนไว้ในการนับทุกข์แต่คนใดที่บ่เข้าใจว่า ศาสนาเนี่ย นะมีไว้เพื่อสนองกิเลสตัณหาเขาเนี่ย เขาก็จะมาเสพพระแล้วบัดนี้เสพ วัดเสพวาแล้วเนี่ยโอ้พระรูปนำธรรมบ่ถึกใจฉันบ่เข้าฉันเกลียด นี่ฉันไปทางอื่นละ อันนี้เขาเรียกว่าใส่วัดผิดประเภท เขาบ่รู้จักวัดเลยว่า วัดนี่มันเป็นสถานที่ปฏิบัติ เป็นสถานที่ให้คนมาเจริญจิตตภาวนา เป็นสถานที่ให้คนมานำกิเลสออกทำจิตให้สงบปราศจากกิเลส แต่บ่แม่นสถานที่ยื้อแย่ง บ่แม่นสถานที่ซ่องเสพให้ผู้ใดมานะถูกใจหรือผิดใจ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเฮา มาปฏิบัติเนี่ยเฮาต้องปฏิบัติให้ถูกทาง แก้ให้ถูกทาง ว่าวัดของเฮาเนี่ย มีไว้เพื่อหยัง นะเหมือนกับโยมเนี่ยเขามาวัดโอ้ยเห็นวัดแต่ละวัดเนี่ย ขี่รถเลี้ยวเวบเขามานะ เขามาหยังในวัดอ๋อมากราบพระ กราบพระอะไรจังไดเอากราบพระแล้วนั่งสมาธิ หรือมีโยมบางคนนะแกอยู่กรุงเทพ นะแกเล่าให้ฟังนะ แกเห็นวัดวัดนะแกเลิกงานเนี่ยแหละแกเลิกงานตอน5 โมงนะ บ้านแกก็อยู่บ่ไกลจากวัดเท่าใด นะแก เห็นวัดเมื่อใดปุ๊บเนี่ยแกเลิกงาน5 โมงแกเลี้ยวรถเลยวิบเข้ามาในวัด แกบ่ได้มาหาพระนะ บ่ได้มาหาพระตัวเป็นๆหรือบ่ได้มาชวนพระคุยนะ แกเข้ามากราบพระประธานแล้วแกนั่งสมาธิ เอา เพียงละครึ่งชั่วโมงนะ พอครึ่งชั่วโมงปุ๊บแกก็ขับรถออกไปละไปถึงบ้านแกก็ เอา6 โมงพอดีนี่แกก็ทำอย่างที่ของแกไป ใส่วัดในถือประเภท แกมานั่งสมาธิแกมีความสุขนะโอ้จิตเบิกบานขึ้นไปเนี่ยแกก็พยายามทำของแกไป นี่แหละอาตมาจึงบอกว่า พวกเราจะต้องเข้าใจวัดเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า ใส่คำสอนของพระเจ้าให้ถือประโยชน์ บ่แม่นเข้ามาวัดโอ้ยมากราบไหว้อ้อนวอน ขอให้ถือเลขถือหวยขอให้พระบอกเลขบอกหวย อันนี้มันใส่วัดผิดประเภท ผู้ใดอยาก รู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอีหยังก็ขอให้เก็บไปคิดพิจารณาดูกันแล้วกันนะ เอาละนะโยมนะพูดมาเห็นว่าสมควรแก่เวลา นะทิ้งท้ายนี้ก็จะได้ขออ่านใบนะปวารณา นะเพื่อให้ญาติโยมได้อนุโมทนาสาธุนำกันเนาะ ถ้าขออนุโมทนาสาธุกับนายสายันพันพรมเนาะ นะบ้าน พังโคนนะถวายปัจจัยจำนวน 1,000 บาทนะก็ขออนุโมทนา สาธุ ขออนุโมทนาสาธุกับคุณแม่น้อยเย็นสุรีเนาะบ้านเนินโพนทองเนาะถวายปัจจัยจำนวน200 บาทนะเพื่อบูชาธรรมแล้วก็บำรุงวัดนะก็ขออนุโมทนา สาธุ ขออนุโมทนาสาธุกับพ่อแดงแม่ตะวิน ศรีมาชัย บ้านโนนสูง ถวายปัจจัยจำนวน 200 บาทนะ เพื่อบูชาธรรมบำรุงวัด สิ่งของที่มาถวายมีน้ำมะพร้าว แล้วก็น้ำตาลสด 2 แพ็คเนาะ แล้วก็น้ำปานะ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พ่อแม่ แล้วก็ลูกสาวนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขออนุโมทนาสาธุกับคุณแม่ดอกไม้จักรชัยเนาะ บ้านห้วยแสงนะ ถวายปัจจัยจำนวน 100 บาท อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้มารดาบิดานะ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขออนุโมทนาสาธุกับแม่ละมุน บุญประโคมนะ ถวายปัจจัยจำนวน 200 บาทเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขออนุโมทนาสาธุกับคุณแม่เฉลียว ถวายปัจจัยจำนวน 100 บาท เพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขออนุโมทนาสาธุกับแม่ทวินนะ ถวายปัจจัยจำนวน 300 บาท เพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขออนุโมทนาสาธุกับนางบับพาวันบ่ แม่นบ่ บับพาวันนะ เมืองน้ำเที่ยงเนาะ บ้านห้วยแสง ถวายปัจจัยจำนวน 100 บาท เพื่อบูชาธรรม ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณแม่สมัย สุริยภูมิ และก็เจ้ากรรมนายเวรนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะ เอาละนะโยมนาย พูดมาเห็นว่าสมควรแก่เวลา ก็จะได้ขอนะ ยุติการนะ บรรยายธรรมะนะ เป็นธรรมะของวันที่ 10 นะ กันยายน 2565